อาจ้าลองกันเลยต่อสายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องแปลงไฟมอเตอร์นะ
อืม
ใครที่มีมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ใช้ไฟบ้านไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าต่อผ่านกล่องแปลงไฟกล่องนี้นะคะ ก็จะใช้ใช้ไฟบ้านได้ตามปกติเลย ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำใช้มอเตอร์ หนึ่งถึงห้า แรงนะคะ ตัวนี้ หนึ่งถึงห้า แรงนะสำหรับมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ตัวที่ใช้อยู่ก็จะเป็นมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ
อืม
โวลต์จ้า รายละเอียดมีให้ครบหมดเลย ลูกค้าสั่งทำนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ
ครับตัวนี้ก็จะใช้ได้ถึงสิบแรงนะครับ แต่ว่าที่กำหนดให้ สายไฟที่มีนะครับ ก็จะแค่ห้าแรงนะครับ ส่วนเจ็ดถึงสิบแรงให้ใช้ตามนี้นะ ให้ใช้สายไฟเมนนะครับ ขนาดสิบมิลทองแดงนะครับ ก็หมายความว่าต้องไปจ้ำที่เบรกเกอร์ หรือไปจ้ำที่ตูดมิเตอร์ สิบห้า แอมป์ถึงสามสิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนเบรกเกอร์ก็ สามสิบถึงสี่สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าขั้นตอน ที่เราลองมอเตอร์ หนึ่งถึงห้า แรงก็ใช้สายชุดนี้แล้วก็สายเมนที่บ้านของท่านลองได้เลยนะครับ แต่เน้นว่าให้เป็นสายเมนนอกบ้านจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าในบ้านเดี๋ยว มันเสี่ยงสายร้อนนะครับ โอเค ถ้าแรงเยอะนะครับ อ่า
แล้วก็มา test งานเลยค่ะ แล้วก็จะมาสลับทิศทางหมุนของมอเตอร์ให้ดูด้วยนะคะ
ตัวตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับ เลือกหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองแรงแบบนี้นะ แล้วก็ปิดนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ โอเค
กล่องนี้เป็นรุ่นธรรมดานะคะ มีเบรกเกอร์สองตัวจะมีระบบออโต้ด้วยนะคะ
ทีนี้ตั้งแต่สามแรงถึงห้าแรงนะครับ ก็ปรับมาทางนี้นะ เมื่อกี้ปรับมาทางนี้ ก็ยกตัวนี้สตาร์ทไว้นะครับ สองถึงสิบวินะครับ แล้วแต่ขนาดมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือขนาดแรงเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ใช้ฝั่งนี้นะ ถ้าขนาด หนึ่งถึงสอง แรงก็ใช้ฝั่งนี้ อ่ายกเบรกเกอร์สตาร์ทขึ้น นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ
โอเคค่ะ พร้อมส่งลูกค้าได้จ้า กล่องแปลงไฟกล่องนี้
ส่วนสายมอเตอร์สลับก็เอา เอา U กับ V นะครับ ตัวนี้ U ตัวนี้ V เอา U มาไว้ V V ไปไว้ U นะครับ มอเตอร์จะหมุนสลับข้างนะครับ
โอเค